นักเรียนเติ้นตื้น ยุคใจละงวด
ใจระง่วนค่ะสวัสดีค่ะนั่งลงนะคะ
คุณครูครับเมื่อกี้ฝ้ายบอกว่าอะไรนะครับ นักเรียนอะไรนะ
ป้าบอกว่านักเรียนเตอตื้นนักเรียนลุกยืนขึ้นเพื่อจะเตรียมทำความเคารพ
อ๋อนึกว่า นึกว่าเห็นนักเรียนหลับอยู่นักเรียนตื่นตื่นไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อย่างค่ะ
นักเรียนลุกขึ้นยืน
แล้วก็
อ๋อ
นักเรียนก็จะบอกว่ายุคใจระง่วนนะคะแปลว่าสวัสดีค่ะ
ครับ ยุคใต้ระง่วน
ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของนิทานพื้นบ้านของเรานะคะที่มีอยู่ในชุมชนของเราที่นักเรียนไป สืบค้นมานะนักเรียนลองดูจากปกภาพปกมีภาพอะไรบ้างอ่ะมองดูอึ่งอ่างภาษายักรุ่นเรียกว่า
อี
อีนนักเรียนพูดซิอีน
อี อี
อีนนะคะไส้เดือนนะคะไส้เดือน
นุนตี้
นุนตี้นะคะ ภาษาที่นักเรียน อ่านแล้วนักเรียนยักรุ่นจะต้องแปลให้นักเรียนไทยฟังนะคะว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อ้าวอ่านตามคุณครูก่อนนะคะขยามวยตุ๊
ยามวยตุ
ยืดจิ๊บ
ยืดจิต
พุตตี้
พุตตี้
อแอนเด
อุดเอ้ย
ลูดเอ้ย
หยุดเทียงจะก่อบ่
หยุดเพียงจะก่อบ่
เถิด
เถิด
ไวมอเดตีน้อมตุอะโต
ไวมาเดไวมาเดตีนอมตุดอโต
พระช่างไวโอ
พระช่างไวโอ
ค่ะอันนี้ก็
แปลว่าอะไร
มันมีเสน่ห์อยู่ในตัวคือภาษาที่แตกต่างแล้วก็ความหมายที่ว่า
ครับ
เป็นอัตลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ที่น่าจะสืบสานไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับบางบางคำเหมือนจะอ่านเราอ่านเป็นภาษาไทยไปได้เลยไหมฮะแต่
ไม่ไม่ไม่ตรงซะทีเดียวนะคะอย่างเช่นคำนี้ถ้าคนไทยคุณชัยวัฒน์อ่านว่าไงคะ
โอ้ โหนี่ยากแต่ยังเทิดเทิด
ค่ะเทิดเทิดถ้าคนไทยก็อ่านเทิดค่ะ
ไว้ เทิดก็เทิดแต่เขาเทิด
แต่ของเขายักรุ่นจะอ่านเสียงต่ำเทิด
เทิด
ค่ะ
ไม่ไม่เคยมีใครทำเป็นหนังสือหรือตัวเขียนของยักษ์รุ่นมาก่อนเลย
ยังค่ะยังค่ะอันนี้มหาวิทยาลัยมหิดลเชิญคณะทีมวิจัยของคณะของดิฉันเข้าไป
นะฮะ ครับ
ร่วมทำแล้วก็ ดิฉันเป็นหัวหน้าโครงการนี้ค่ะได้นำเข้าสู่ระบบโรงเรียนค่ะ
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นสื่อออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ
อืมคุณครูครับจริงๆแล้วเมืองไทยของเรามีชนเผ่าอยู่หลายๆเชื้อชาติแล้วก็กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาสอนภาษาของชนเผ่าภาษาชาติพันธุ์ในโรงเรียนแบบที่ครูทำ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมครูถึงคิดว่าจะต้องสอนครับ
เข้าไปทำวิจัยกับนักภาษาศาสตร์นะคะทำให้ทราบว่า
ครับ
เราสัมผัสอยู่เนี้ยมันใช่ที่ว่าอยู่ในภาวะที่กำลังจะหายไปกำลังจะหมดไปเหมือนกับการที่ว่าไม่มีการบันทึกไม่มีการจดตัวอักษรไว้นะคะผู้เฒ่าผู้สูงวัยล้มจากไปก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ได้พูดค่ะ
อืม ครับ ครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้พูด ครับ
ทีนี้พอเข้าไปถึงนักวิชาการนักภาษาศาสตร์จริงๆท่านก็ระบุลงมาเลยว่ามันอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตคำว่าวิกฤตนี่ฟังดูแล้วค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการที่จะทำอะไรให้มีการสืบสานหรือมีหลักฐานบันทึกจารึกได้เรียนได้ปลูกฝังกับคนรุ่นใหม่นี่แหละ
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่จะทำให้ยั่งยืน
ทำไมคนที่สอนหรือคนที่จะทำแบบนี้ไม่ใช่เป็นชาวยักษ์รุ่นเอง แต่เป็นครูซึ่งเป็นคนไทย
ค่ะเนื่องจากว่าคนยักรุ่นไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีตัวหนังสือแล้วก็ไม่เรียนหนังสือด้วยเนื่องจากอยู่บนภูเขาสูงเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่มีโอกาสได้เรียนก็คิดว่าการเรียนภาษาของตัวเองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาษาทำให้ได้เปรียบกว่าคนอื่นที่รู้เพียงภาษาเดียว
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็นภาษาที่ควรจะตระหนักด้วยตอนนี้คือสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนว่าตอนนี้นะ
อืม
คนอื่นไม่พูดแต่เขาก็ไม่ใช่คนยักรุ่นแต่เราคนยักรุ่นเราต้องพูดเป็นภาษาของเราเอง
ครับ ป้ายพูดยักษ์รุ่นนี่เขินไหมครับ อายไหมครับ
ตอนแรกก็อายค่ะ
เหรอ ตอนนั้นคือพูดกับเพื่อนๆที่ พูดยักษ์รุ่นด้วยกันยังไงครับ
บางครั้งก็พูดด้วยกันค่ะ
อืม แต่พอเพื่อนคนไทยมา
ก็ไม่กล้าพูด
ก็เงียบ แล้วตอนนี้ทำไมไม่อายแล้วล่ะ
ก็ได้เรียน ได้ศึกษาค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยไม่อาย
อ่าฮะ แล้วเนี่ยฮะแบบเรียนถ่ายโอนภาษายักษ์รุ่น
ค่ะ ตัวนี้เป็นฉบับสมบูรณ์ที่ถูกต้องตามหลักภาษาศาสตร์แล้วค่ะค่ะนักภาษาศาสตร์ได้ตรวจแล้วก็จากมหาลัยมหิดลนะคะตรวจ
อ๋อ ครับ
เช็คต้นฉบับให้แล้วก็สามารถนำเข้าสอนได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม เล่มนี้เหมือนจะมีทั้งภาพแล้วก็มีเป็นแบบฝึกหัดไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นแบบเรียนเลยค่ะเป็นให้เด็กได้เรียนเนื้อหาสาระแล้วก็ฝึกแล้วก็
ครับ อืม
การบ้านอะไรในในตัวเลยค่ะค่ะค่ะเป็นฉบับสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
อ๋อนี่ครบเลยนะฮะ ครับ ภูมิใจไหมอาจารย์
ภูมิใจมากค่ะแล้วก็ขยายไปสี่โรงเรียน
<laughs> ครับ
ซึ่งจะขยายไปในสามจังหวัดในปีหน้าถือว่าตัวครูเองได้เพียงเติมเต็มความเสมอภาคทางด้านภาษาให้กับชาวยักรุ่นคือมีทั้งระบบตัวเขียนตัวอ่านแล้วก็การพูดอย่างถูกต้อง
อืม อืม ครับ ครับ ครบถ้วนแต่ชาวยักษ์รุ่นภูมิใจมากๆยิ่งกว่า
ค่ะ ภูมิใจมากกว่าเนื่องจากว่ามีตัวเขียนนะคะได้เท่ากับภาษาอื่นแล้วค่ะ
อืม ครับ แต่วันนี้เกิดขึ้นจากครูนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากเรื่องภาษาแล้วยังมีอีกหนึ่งวิธีครับ ที่คุณครูศิริพรใช้เพื่อการสืบสานวิถีชีวิตของชาวยักษ์รุ่น แต่จะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ โอ้ น่ารักมาก น่ารักมาก นี่นี่เขาถืออะไรฮะ อันนี้เรียกว่าอะไรครับครู
เรียกคนไทยเรียกกระด้งชาวยะกรุ่นเรียกวีนค่ะ
ครับ วีนนะฮะยักษ์รุ่นวีน
ค่ะ แล้วก็
อันนี้ล่ะครับ
คลายค่ะ
คลาย
ค่ะคือภาชนะที่สานจากไม้ไผ่สำหรับผูกติดเอวแล้วก็รูดข้าวเอามาใส่เก็บพริกเก็บมะเขืออะไรก็ใส่เขา
ครับ เป็นวิถีของเขา
เป็นดั้งเดิมเลยค่ะที่
แต่ว่าไม่ใช่การแสดง
ค่ะไม่ใช่การแสดงแต่ว่าเรากลัววิถีเนี้ยจะหายไปเนื่องจากเดี๋ยวนี้มีรถไถนาเข้ามาแล้วค่ะ
ครับ อืม
ควายก็เริ่มหมดไปนะคะก็คนจะไม่รู้จักการวิธีการทำไร่ข้าวก็เลยเอามาให้นักเรียนเนี่ยค่ะได้สืบสานนำมาแสดง
อ๋อฮะ ที่พูดมาทั้งหมดนี่ใครเป็นคนเอามารวมกันและทำให้เกิด
ครูศิริพรคนนี้แหละค่ะ
<laughs> เหรอทำไมต้องทำทำไมต้องมีการแสดงแบบนี้ล่ะครับ
ค่ะ เพราะว่าอยากให้เด็กๆของเราเนี่ยค่ะมีความรู้สึกซึมซับกับท้องถิ่น
ครับ
นะคะว่าเนี่ยพ่อแม่พาทำมาอย่างนี้นะเราลืมไปก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะลืมไปในเร็ววันนี้แต่ควรจะสืบสานเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูและตัวเราเองตัวเด็กเองก็ตระหนักและภาคภูมิใจเพราะว่าเขาได้เป็นทูตวัฒนธรรมของจังหวัดด้วย
อืม ครับ อืม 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 เหรอแล้วแล้วไปไปแสดงจังหวัดไหนต่างจังหวัดที่อื่นไป
ไป ทั่วเลยค่ะที่เขาต้องการให้ชุมชนเราไปเผยแพร่วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันก็มีเชิญไปโชว์เพื่อกระตุ้นทางฝั่งนู้นก็มีเช่นทางภาคเหนือเนี่ยค่ะทางยะกุลก็ไปแลกเปลี่ยนกับกลุ่มม้งกลุ่มกะเหรี่ยงอะไรกันก็แลกเปลี่ยนกัน
เหรอครับ อืม ครับ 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 อืม ได้ ได้แสดงให้คนอื่นดูภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ภูมิใจที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมของเราค่ะ
เหรอ แล้วเวลาไปแสดงคนอื่นเขาดูแล้วเขาเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ดูแล้วเขาสนุกสนานแล้วก็ดูว่าดีค่ะ
อืม อืม งั้นจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับที่ชุมชนเขาต่อนะฮะว่าแล้วสิ่งที่ครูทำสิ่งที่เด็กๆได้เรียนได้ฝึกจากที่นี่มีผลอย่างไรกับชุมชนครับ ไป เดี๋ยวเราไปกัน
ค่ะ
อ้าวตา ตาตาจะหยุดเป่าบอกกันก่อนดิอุ้ย
โอ้ยลืมเลยนี่มันได้ข้อยืนนะ
เลยตัวผมเป่าอยู่แล้วเสียงหายไปไหนโอ้ครูครับ
ค่ะ
นี่พามาที่นี่เพื่อมาคุยกับชาวบ้านผู้ใหญ่ในชุมชนใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะที่เป็นยักษ์รุ่นค่ะ
ยาครุ่นนะครับครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีกันก่อนคุณตาสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณพี่คุณยายครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ
คุณย่านะครับ ที่คุณตาเป่าใบไม้เป็นเพลงเป็นเสียงนี่อันนี้เป็นสิ่งที่ชาว
ค่ะ รุ่นค่ะ
ยัดกรุ่นเขา
ภูมิปัญญาของชาวยักษ์รุ่นเลยค่ะคือเหมือนเป็นปราชญ์เลยค่ะเป็นปราชญ์ว่า
อ๋อดั้งเดิมเลยใช่ไหม ครับ
สามารถเก็บใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะมาเป็นเครื่องดนตรีแล้วก็ช่วยให้ตัวเราผ่อนคลายแล้วก็พี่น้องในที่ไปไร่ทำไร่ทำนากันอยู่ตามภูเขานะคะสามารถที่จะผ่อนคลายจากเสียงเพลงใบไม้ซึ่งตาเนี่ยมีความสามารถในการเป่าได้หลายเพลงค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม อื ม โอ้โหตาแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยฮะครูได้มีโอกาสมานั่งคุยมาเยี่ยมเอามาอีกท่านแล้วสวัสดีครับคุณตาสวัสดี
ค่ะ
ครับมีโอกาสมาคุยกันแบบนี้บ่อยไหมฮะ
ค่ะมาบ่อยค่ะเนื่องจากว่าชุมชนเป็นเจ้าของภาษาเป็นเจ้าของพื้นที่ซึ่งเราจะทำอะไรซึ่งเราเป็นคนไทย
เหรอ ครับ อืม ครับ
จะทำอะไรเนี่ยเราต้องเห็นชุมชนเห็นพร้อมด้วยถึงจะขับเคลื่อนไปได้
อืม ครับ แต่แต่แรกๆยังมีช่องว่างใช่ไหมฮะยังไม่ค่อย
มีมากเลยคือเหมือนชาวชาวยักรุ่นก็จะจะเคารพนับถือชาวยักรุ่นด้วยกันส่วนคนไทยนี่เหมือนคน
ครับ
ต่างที่เข้าไปเหมือนเข้าไปยุ่งในเรื่องของวิถีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เขาจะมองว่าไม่น่าจะไว้วางใจหรือจะมามีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าพาเราออกไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ชาวยักรุ่นจะเราค่อนข้างระมัดระวังตัวเองในเรื่องของการที่จะออกไปสู่สังคมภายนอก
แล้วคุณครูเป็นเป็นคนยังไงครับ เอามาคุย
เป็นคนดี
สอนนักเรียนก็มีกันดีมาตลอด
ก็ได้ดอก
ครับอ่าฮะมีมีมีใครได้เรียนกับคุณครูบ้างไหมฮะตรงนี้
นะคะ
นี่ไม่ได้เรียนดอก
เรียนค่ะนี่ก็เรียนนี่ก็เรียนค่ะเป็นลูกศิษย์
เรียนใช่ไหมฮะ เรียนแล้วใจดีไหมคุณครูใจดีไหม
ใจดีค่ะ
ใจดีใจดียังไงช่วยเราทำอะไรบ้างครับ
ใจดี ช่วยแบบช่วยเหลือ
โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะ
เจ๊งเจ๊งอย่างนี้ เสื้อผ้าเอ้ยก
อืม
เสื้อเสื้อ
ระโปรงเอ้ยอย่างนี้แหละ
เหรอเสื้อผ้ากระโปรงชุดนักเรียน
ช่วยอะไร
นั่นแหละชุดนักเรียน
หาให้ ครับ ตอนนั้นยังไม่มีงบให้สิครู
ไม่มีค่ะต้องแบบขอจากข้างนอกมาแบบพอไปขอคนที่รู้จักว่าอามีเสื้อผ้าที่เปลี่ยนออกแล้วให้
อ๋อ
สะอาดอยู่ก็เอามาให้เด็กๆในนี้
แล้วครูมาทำอะไรบ้างมาพัฒนายังไงบ้าง
คุณครูนี่ครูคนนอกนั่นมาค่ะมิตรย่ายย่ายนี่ครู
อ๋อครูคนอื่นมาแป๊บเดียวย้ายแป๊บเดียวย้าย
อันเด้ ไม่ไม่เหมือนครูที่เคยสอนหมู่ฉัน
นี่ครูคนนี้ไม่ยอมย้าย
อยู่หลายจะดีแล้วลูกศิษย์ก็เลย
เออ
ติดเลย
มีลูกมีอะไรแล้วก็
ครับ
อาจารย์ก็สอนต่อไป
อืม
เหมือนพี่เหมือนน้องอย่างเงี้ยที่ก็ไปนอนกับครูบางทีกับครูอาจารย์แล้วก็ทำกับข้าวให้เองกินอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
อาจารย์นี่ก็ไม่นั่นดอกไม่รังเกียจดอก
ครับ แต่แต่ถ้าสมมุติผมมาอย่างเงี้ยผมมาเป็นใครก็ไม่รู้มาขอกินข้าวด้วยอย่างงี้ พี่พี่ยอมให้นั่งกินด้วยไหม
ปื้อก็แม่
ยอม
เอออ๋อก็มีน้ำใจแล้วก็รับต้อนรับแขก
กิน
ตอนนี้จะเปิด
นะฮะแต่ว่าแต่ก่อนล่ะสมมติแต่ก่อนสักสามสิบปีที่
ไม่ได้
โตไป
แล้ว
เห็นแต่
แต่ก่อน
สมัยรุ่นยอง
สมัยรุ่นยองเนี่ยแต่ก่อนก็เห็นคนไทยคนไร
หนีแต่เห็นคนไทย
เห็นคนไทยกันนี
ก็หนีแล้ว
หนีหมดเล้ย
หนีหมดเลย
ผมมาปุ๊บ
ได้ยิน
ยายหนีเข้าป่าเลยเหรอ
ได้ยินเสียงรถก็
ได้ยินเสียงรถก็วิ่งหนีซุกไว้ตาม
ไม่แล้วค่ะไม่ต้องให้เห็น
เหรอ
ป่า
ตัว
รถมาปุ๊บ
เออ
หายเลยหลบ
ซุกแล้ว
ค่ะ
หลบ
เข้าป่าครูทำแบบไหนทำให้เราเลิกกลัวคนไทยละไม่กลัวครูไม่กลัวคนไทยคนอื่นละ
อบอุ่นในกลัง
ครูใช้วิธีไหนครับ
ในกลัง
อบอุ่นมาหลายถ้าเห็นครูมาเรื่องอะไรเด้อก็เลยอบอุ่นก็เลยไม่กลัว
อืม อืม อบอุ่นมาคุยด้วย
ลูก
มากินข้าวด้วยกัน
หนังสือเรื่องดูอะไรเรื่องอะไรก็ตอนนี้ก็
สอนด้วย
ลูกมานานๆไกลๆไปก็เองก็ว่าไม่ต้องกลัวดอกแม่
ครับ ไว้ใจใช่ไหมฮะ
อันเด
มันไว้ใจพอพอลูกๆไว้ใจก็มาบอกแม่เหรอมาบอกพ่อเหรอมาบอกที่บ้าน
อันเด จ้ะ ไม่ต้องกลัวดอกครูมีครูมาสอนเองแล้วสอนลูกแล้ว
ครูใช้เวลากี่ปีกว่าจะทำให้ความกลัวคนไทยของ ชาวยักรุ่นเนี่ยหายไป
เป็นเป็นสิบปีอะค่ะกว่าจะที่ว่าจะสนิทสนมหมายถึงเล่าเรื่องอะไรทุกเรื่องให้ฟังปรับทุกอะไรพูดถึงเรื่องความในใจอะไรให้ฟังเนี่ยเป็นสิบปี
โอ้โหเหรอฮะ ครับ อืม ครับ อืม ครูใช้วิธีไหนเข้าหา
ค่ะ ก็ใช้วิธีความรักจากความจริงใจเนี่ยค่ะคือว่าเข้ามาก็มาคุยมาถามสารทุกข์สุขดิบช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วย
อืม ครับ
นะคะถ้าชวนไปไหนถ้าไปได้ก็ไปด้วยกันหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีกิจกรรมอะไรที่จะร้องขอขอความช่วยเหลือก็จะไปขอร้องให้ช่วยนะช่วยครูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วชุมชนก็จะให้ความร่วมมือด้วยดีค่ะ
อืม ครับอืม ครับ ครูบอกว่าตอนแรกมาอยู่คิดว่าใช้ทุนสองปีครบแล้วก็จะไปเรียนต่อจะไปอาจจะย้ายไปที่อื่นแต่จากวันนั้นถึงวันนี้สามสิบเอ็ดปีแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ ค่ะยังอยู่ที่เดิม
ความความฝันของครูในอนาคตจะเป็นไงฮะ
ค่ะก็อยากให้ชาวยกรุ่นเนี่ยเหมือนมีมีความมั่นใจในตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของตนเองทุกสถานการณ์ช่วยกันพูดภาษาของเราเนี่ยให้ซึ่งเป็นภาษาที่มีความหมายมีคุณค่าส่วนของโรงเรียนก็ได้ทำโครงการนะคะสร้างแหล่งนะคะฝึกอาชีพแล้วก็ให้ศูนย์ชาวยกรุ่นเนี่ยได้เข้าไปบริหารจัดการในในวิถีดั้งเดิม
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าจะฝากถึงเพื่อนครูด้วยกันล่ะครับมีครูหลายท่านที่อาจจะไม่อยากมาโรงเรียนที่กันดาร
ค่ะ
ไม่อยากจะมาอยู่นานๆอาจจะอยากมีความคิดในเบื้องต้นคือมาอยู่ใช้ทุนแล้วเดี๋ยวเป็นทางผ่านไปที่อื่น
ครูก็เหมือนปุถุชนทั่วไปเหมือนอาชีพอื่นคือมีเหน็ดมีเหนื่อยมีท้อแต่ว่าอยากจะฝากว่าถ้าเราตั้งใจเลือกอาชีพนี้แล้วก็ทำอาชีพนี้ให้เป็นให้ให้เราเป็นครูมืออาชีพ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นแค่อาชีพครูนะเห็นชัดๆเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ไม่ได้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงอย่างเดียว
ครับ
ท่านเป็นนักพัฒนาเป็นครูเป็นพ่อเป็นแม่ของแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นครูที่เหนื่อยที่ท้อก็อยากให้ระลึกไว้ว่าเราทำวันนี้เพื่อถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยค่ะ
อืม ครับ ฟังถึงตรงนี้ครับเห็นเลยว่ายอดครูผู้มีอุดมการณ์แต่ละท่านนั้นไม่ได้ทำหน้าที่แค่สอนอย่างเดียวครับครูยังเป็นอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างของชุมชนของชาวบ้านของลูกศิษย์ขอบคุณมากนะครับที่เป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนครูอีกหลายท่านรวมถึงผู้ชมที่อาจจะทำอาชีพอื่นหน้าที่อื่นขอบคุณชาวบ้านด้วยนะครับงั้นไลน์พร้อมกันตรงนี้นะครับติดตาม
ค่ะ
Teachers'Talk ได้ใหม่เวลาเดียวกันนี้นะครับหรือว่าดูทางเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี หรือว่าจะเป็นดาวเทียมไทยคม ห้า เค ยู Band ช่อง สามสิบหก ติดตามกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ